ใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านนะฮะ พี่ย้อมปิดหงอก พี่ย้อมสีเดิมนี่แหละ น้องพัด ย้อมสีเดิมครับ สีออกน้ำตาล น้ำตาลประกายทองนี่แหละ น้ำตาลประกายทองนะฮะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟให้พี่พรหน่อยนะ น้องพัดนะ ขอบคุณครับ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม น้องพัดทานข้าวหรือยัง พัดกินข้าวหรือยัง ป้าจะปิดแมสก็ไม่ได้ปิดปาก <laughs> ปิด ตลกไหม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ขอบคุณทั้ง 30 ล้านดวงใจนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ขอบคุณ 30 ล้านดวงตานะฮะ พี่กิตนาสวัสดีครับ สวัสดีพี่กิตนาเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ขอบคุณทั้ง 30 ล้านดวงใจนะฮะ ขอบคุณทั้ง 48 ล้านดวงใจนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณลมบนนะฮะที่ผ่านเข้ามาให้นะครับ ขอบคุณพี่กิตนานะครับ ขอบคุณพี่กิตนาด้วย ขอบคุณน้องพัดด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่กิตนาเด้อ สวัสดีครับพี่กิต สวัสดีพี่กิตนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้ง 38 ล้านดวงใจ 4 ล้านเลิฟนะครับ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะฮะ ขอบคุณทั้ง57ล้านดวงใจนะฮะ4ล้านเลิฟนะฮะ บ้านหลังที่4ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่กิต ขอบคุณพี่กิตธนาเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระนะฮะ ขอประแจโอ้เดี๋ยว โอเคได้ละ พรใส่ให้แล้วพี่กีต ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณทั้ง63ล้านดวงใจนะครับผม ขอบพระคุณมากมายขอบคุณพลังเงียบทุกๆพลังนะฮะ เมื่อถึงเวลาขึ้นก็ต้องขึ้นเนาะเพราะว่าหนึ่ง <laughs> พรยังทำผมไม่เสร็จนะฮะพรย้อมผมเนาะนะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากมายขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามบ้านหลังที่4อ๋อ ครับครับ เอา มาแต่ใส่อีกพอโลเพเลมากินฮอดเด้พะนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะหล่อดีใช่ไหมอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทั้ง50ล้านดวงใจ4ล้านเลิฟนะฮะ